ป้าเลยนะ
รียูสกลับมาใช้ไหม
โอป้ารียูส ออกมาจากพุ่มไม้ข้างหลังมีคนละฝั่ง
นี่กองเชียร์
เอ้า โอ้โหมาแอบถ่ายสวัสดีครัับพวกเราสองคนจาก
สวัสดีคร บ พวกเราสองคนโอปป้าลี
เครื่องบินมา
เอ้า สวัสดีครับ พวกเราสองคนนะครับโอปป้าลียูส
เอาใหม่ สวัสดีเราสวัสดีอย่างงี้ สวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีคร
สวัสดีครัับพวกเราสองหนุ่ม
บ พวกเราโอปป้า
อะไรวะ
Take เดียวผ่าน
เทคเดียวผ่าน
ผ่านไป take ที่สอง
พวกเราสองคนนะพวกเราสองคน
พวกเราสองคน
ผ่านไป take ที่สอง
เดี๋ยว
ครับผมทุกวัน
เสาร์อาทิตย์นะครับ9โมงเช้านะครับทางช่อง 7 HD กด 35 ครับผม
ใช่ครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เย้